คลิปนี้คงจะพา คุณผู้ชมและเพื่อนๆไปดูว่าถ้า mir4 nftgame ของเราเนี่ย เรา ขึ้นไปถึงเลเวล 40 แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราถึงเลเวล 40 แล้วเนี่ยนะครับ ผลดีของเราอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะไปขายของ ในตลาดได้นะครับ ตลาดอยู่นี่นะครับ แตะเข้าไปที่เมนูตลาด นะแล้วก็แตะที่เมนูย่อยตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะเข้าไปเลย นะครับ เราก็จะเข้าไปขายของเราได้ เพื่อ ปั๊ม เหรียญทองนั่นเองนะครับ แล้วก็แตะที่ ลงทะเบียนการขายดูว่าของเรามีอะไรขายได้บ้าง เนี่ยเราตรงของเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาวุธอุปกรณ์สวมใส่เรามีขายได้2ชิ้น นะครับ สมมติถ้าเราจะขายเลย นะดูอย่างอื่นก่อนนะอันนี้เราก็ขายได้สัญญาอะไรที่มันมีสัญลักษณ์ตัว T รูปตาชั่งนะครับ อยู่เนี่ยจะขายได้แต่อันเนี้ย มันไม่มียืนยันนะในไอ้พวกของอุปกรณ์ที่ใช้ไอเทมที่ใช้ประกอบในการอัพเลเวลเนี่ยมันไม่มีสัญลักษณ์รูปตาชั่งบอกแต่ว่าก็สามารถขายได้นะครับ จะมีแค่2อย่างนะฮะแค่2รายการ ที่ขายได้จะมีแค่นี้เองเอามาดูที่นี่ดีกว่าครับ สร้อยนี้ขายได้ ใช่ไหมฮะราคาเนี่ยการขายก็จะบอกราคาเลยว่า ขั้นต่ำเนี่ยเราต้องขายที่10เหรียญทองอันนี้10เหรียญทองเราก็ต้องรู้ว่าของเรา1ชิ้นเนี่ย ตอนนี้ราคาเฉลี่ยมันเท่าไหร่ ราคาพอราคาเฉลี่ยที่32ก็แสดงว่ามีคนตั้งราคาสูงกว่า32แล้วก็ไม่เป็นไรเราเอาที่ ง่ายๆปัจจุบันนี้ราคามันไม่สูงแล้วเนี่ยมันแค่ระดับ2เท่านั้นใช่ไหมฮะเราก็ขายแค่10นี้แล้วกันเรามี1ชิ้น เราก็กดตกลงไปเลย เนี่ยกดตกลงไปเลยเราขายจำนวน1ชิ้นนะฮะ1ชิ้นในราคา10ทอง จะขายได้ไม่ได้ก็ลองดูนะครับตกลง ปั๊บ พอตกลงเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียม เนี่ย ค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญทองแดง100เหรียญ100เหรียญทองแดงโอเคเลยแล้วก็มี อะไรอีกอะ ราคาต่อชิ้น1ชิ้น10เหรียญทองแล้วก็ราคาทั้งหมด10เหรียญทองเพราะเราขายแค่ชิ้นเดียวเสียค่าธรรมเนียม100เหรียญทองแดงตกลง กดตกลงไปเลยปั๊บเรียบร้อย พอกดตกลงขายนะครับ เขาจะบอกว่าเขายังไม่ให้ขายเลย เขาจะรอการตรวจสอบก่อนนะรอการขาย นะครับ รอการขายเพื่อตรวจสอบซะก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ วิธีการขาย ถ้าเราจะขายชิ้นต่อไปเราก็มาแตะเหมือนเดิมครับ ไปดูราคาตรวจสอบดูราคาก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งขาย แต่จริงๆไอ้ราคาเฉลี่ยเนี่ยมันไม่แน่นอนนะ มันไม่แน่นอน ถ้าจะให้ดีเราต้องไปดูราคาใน ไปตรวจสอบราคาในนี้ก่อนนะครับ นี่ อะไรล่ะ เครื่องประดับ เนี่ยเครื่องประดับเนี่ยไปดูก่อน อะไรเอ่ย แหวน เนี่ยฮะ ไปดูก่อนเลยแหวน เนี่ย แหวนเนี่ย เห็นไหมครับ แหวนเนี่ยระดับ4เขาขายแค่10ทองเองของเราระดับ1จะไปขาย10ทองได้ยังไง ระดับ1หมายความว่าเราจะต้องมีหลายชิ้น สัก4ชิ้น5ชิ้นแล้วก็ขาย10ทองเนี่ยโอเคนะครับ ก็เนี่ยไปดูก่อน นะเราจะได้ไม่ตั้งขายส่งเดชเนาะมาเช็คราคาก่อนครับแล้วก็ค่อยกลับไปดู ส่วนไอ้ที่ราคาเฉลี่ยมันสูงเพราะว่ามันมีบางคนที่ก็ตั้งราคาสูงไว้นะฮะเราก็กลับไป ขายของเรา อันนี้เราทำให้ดูนะครับ ก็มี ไปขายเป็นตัวอย่างชิ้นเดียว ส่วนอื่นเนี่ยเราตั้งขายไว้หลายชิ้นแล้วเนี่ยยังขายไม่ออกเลยเนี่ย ตั้งขายเป็นแถวเลย เราจะตั้งขายได้ทั้งหมด30ชิ้นนี่นะครับ30ชิ้น ตั้งไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ก็โอเคนี่สำหรับการขาย ทีนี้ พอเราขายได้ปั๊บเราก็จะได้ทองมาใช่ไหมครับ ทองมาประโยชน์ของเราก็คือ เราไปดูว่าเราขาดอะไรในตัวละครเราเนี่ยฮะการพัฒนาตัวละคร พัฒนาตัวละครในด้านอุปกรณ์สวมใส่ของเรายังขาดอะไรอยู่ นี่แอดไปซื้อมาแล้วนี่ไปซื้อมาแล้วครับเพราะถ้ารอทำเองโอ้โหช้ามาก ครับถ้าพอเราขายปั๊บเรามีเหรียญทองติดอยู่เราไปซื้อเลย นะตอนนี้ยังขาดอยู่1ชิ้นก็คือแหวนของเรามีแค่ระดับ2เราจะไปซื้อระดับ4เข้าไปตลาดเลยนะครับ แตะกากบาทขวาบน เข้าไปที่ตลาด เข้าตลาดอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปที่เมนูย่อยเครื่องประดับ เข้าไปที่แหวน เนี่ยมาแล้วนะครับ แหวนเราไปดูแหวนสีเขียวที่เราใช้เพราะว่าแหวนสีน้ำเงินเนี่ยเราไม่ไหวเราเป็นพันนะ เราเอาแหวนสีเขียวก่อนนะครับ พื้นเขียวเนี่ย จะมี2แบบ แหวนเทพเจ้าถ้าเราใส่แหวนเทพเจ้าเนี่ย เห็นไหมครับ แหวนเทพเจ้ามันก็จะไปเน้นเรื่อง ความเสียหายการโจมตีทั้งหมดเป็นสายโจมตีนะครับสายทำ damage นะครับสายทำ damage แต่ที่เราใช้เนี่ย มันเป็นแหวนนักฆ่าปีศาจเนี่ยมันเป็นสาย เขาเรียกอะไรสายป้องกันสายถึกนะฮะสายถึกลดความเสียหายทั้งหมด 1.3% ถ้าเป็นสายแหวนเทพเจ้าเนี่ยจะเป็นเพิ่มความเสียหายการโจมตีทั้งหมดอีก 1.9% ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับว่าจะเอาสายบุกหรือสายป้องกันนะครับ สายทำ damage หรือสายป้องกันก็เลือกเอานะครับแต่นี้ของแอดจะเลือกเอาสายป้องกันแล้วกันนะฮะ ก็จะไปเลือกเอาที่ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็คือแหวน จากแหวนนักฆ่าปีศาจระดับ2นะก็จะเป็นระดับ4คือแหวนแสงดาวนะครับ แหวนแสงดาวก็จะลดความเสียหายทั้งหมด 1.9% นะฮะเราเอาแบบนี้นะครับ มันมี2สายทำ damage จวดสายโจมตีกับสายป้องกันนะฮะเราเอาสายป้องกันก็ ไอ้ก็จะเลือกอันนี้ นี่นะครับ เวลาเราเลือกปั๊บถ้าเราจะดู status ดูรายละเอียดเราแตะที่รูปแหวนนะครับหรือรูป item แต่ถ้าเราจะซื้อเราแตะที่เหรียญทอง นี่เราจะซื้อแล้วนะครับ เราแตะที่เหรียญทองเลยแตะปั๊บ ก็เข้ามาอีก เข้ามาข้างในอีกซึ่งมีคนขายเยอะมาก ราคาเท่ากันเลย50เหรียญ10ทอง10ทอง เราก็ซื้ออันแรกเลย นะฮะซื้อที่อันแรกเลยครับ ราคาเฉลี่ยบอก37อันนี้มันเชื่อถือไม่ได้นะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยเขาขายแค่10ทอง เราก็ซื้อ10ทอง เราจะซื้อเราก็สั่งกดนี่เลยครับ กดตกลง กดซื้อนะครับ กดเลยปั๊บ ซื้อได้ไหม ไม่มี item แสดงว่าคนอื่นซื้อไปแล้ว ในขณะที่เรารีรออยู่ในมีคนอื่นซื้อไปแล้ว เราก็ มาเอาอันที่2นี้ก็ได้ครับ item มันมีเยอะครับ เราก็มาแตะอันที่2นี่ ราคาเท่ากันครับ10ครับ แหวนแสงดาวครับ ระดับ4ครับ กดเลยซื้อปั๊บได้แล้วเรียบร้อย เหรียญทองที่เรามีอยู่ก็จะลดไปนะครับ เหลือ8แล้วกลับเข้าไปดูที่ status ตัวละครของเราเป็นไงครับ เรามีแหวนแสงดาวมาแล้วนะครับ นี่เรามีแหวนมาแล้ว4นะครับ แหวนมาแล้ว4ซึ่งอันเก่าของเราเนี่ยมันเป็นแค่2เราก็จะกดที่4นี่เลย นะฮะเห็นไหมครับว่าถ้าเราแตะที่แหวนแสงดาวระดับ4ที่เราซื้อมาเนี่ย status มันจะเพิ่มขึ้น นี่ status มันจะเพิ่มขึ้นเห็นได้เลยฮะเป็นตัวสีเขียวลูกศรชี้ขึ้นนี่นะครับ เราก็ใช้เลย แล้วแตะคำว่าใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ แตะปั๊บ ใส่เรียบร้อยเห็นไหมครับ ค่าพลังเราขึ้น เนี่ยค่าพลังเราขึ้นนี่ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยได้ครบมาแล้วนะครับ4 4ระดับ4หมดแล้วครบแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำการตีบวกนะฮะเป็นการอัพพลังตัวละครในด้านของอุปกรณ์สวมใส่ เดี๋ยวเราก็ตีบวกไปนะครับนะ ทดลองตีบวกให้ดูฮะเราซื้อแหวนมาใช่ไหมตีบวกเลย ก็ไปที่ เสริมพลังนี่นะครับ แต่ที่เสริมพลังปั๊บ เห็นไหมครับ ตีบวกเราต้องใช้อะไรบ้าง ใช้เหล็กดำ 1,000 ใช้หินตีบวกสี สีแดงพื้นเขียว 1 ชิ้น แล้วก็อย่างอื่นเสียอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนะครับ แล้วก็พอเราตีแล้วเราจะได้อะไรขึ้นมาในพลังที่เราจะเพิ่มขึ้น นะฮะตีเลยนะครับอ๋อใช้ทองแดงอีก 3K นี่ ใช้ทองแดงอีก 3K เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ใช้ทองแดงอีก 3K นี่เอาเลยตีปั๊บ บวก1มาแล้วนะครับเห็นไหมครับ บวก1มาแล้ว แล้วก็ค่า stat ที่เพิ่มขึ้นก็คือตัวนี้ โอเค แตะที่จอทีนึงมาแล้วนะครับ พลังเราก็เพิ่มขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถบวกไปได้เรื่อยๆนะครับบวกไปได้เรื่อยๆถึงระดับ 5 นะครับ แต่ระดับ 4 ระดับ 5 เนี่ยมันอาจจะฟรีอาจจะมีฟาวบ้างนะครับ อาจจะมีฟาวบ้าง โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ นะครับเอามาแชร์ประสบการณ์กันสำหรับ มือใหม่ที่เข้ามาเล่นเกม mmorpg ใหม่ๆ โดยเฉพาะ mir4 nftgame นะครับ ก็การ อัพค่าอุปกรณ์ให้ไววิธีง่ายๆ ก็คือไปซื้อ แต่เราต้องรอให้ถึงเลเวล 40 ก่อนนะครับ เอาของเราที่มันมีเกินเราไม่ได้ใช้เอาไปขาย พอได้เหรียญทองมาแล้วก็เอาทองนะไปซื้ออุปกรณ์ที่เราขาด โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สนุกสนานกับการเล่นเกม NFT แล้วก็เก็บรวบรวมเหรียญ draco นะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ